สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับรายวิชาภาษาไทยกับครูพลอยค่ะ นี่ก็เป็นการเรียนการสอนในรูปแบบของออนไลน์สัปดาห์ที่สามแล้วนะคะ นักเรียนเป็นอย่างไรกันบ้างคะ สบายดีไหมคะ วันนี้นะคะ ครูพลอยนะคะก็จะมาสอนในเรื่องของการอ่านจับใจความค่ะ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือไปพร้อมๆกับครูได้นะคะ ดูพร้อมๆกับครูได้เลยในหน้าที่ สิบเก้า นะคะ ในหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษานะคะ การอ่านจับใจความนะคะ เป็นงานเขียนหรือข้อความที่ผู้เขียนต้องการสื่อมายังผู้อ่านค่ะ นอกจากจะมีสาระข้อเท็จจริงที่นำเสนอแล้วนะคะ ยังมีส่วนที่เป็นส่วนขยาย ข้อความเปรียบเทียบหรือส่วนกล่าวซ้ำเพื่อเน้นความชัดเจนนะคะ นอกจากนี้นะคะยังแฝงทัศนะนะคะ ความเชื่อหรือความคิดเห็นส่วนตัวลงไปด้วยนะคะ แนวทางการอ่านนะคะ สามารถแบ่งออกเป็นสองแนวทางได้ดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ จะเป็นการอ่านจับใจความโดยรวมค่ะ และก็สองนะคะ เป็นการอ่านจับใจความสำคัญค่ะ การอ่านจับใจความโดยรวมนะคะ หมายถึงการสังเกตส่วนประกอบต่างๆของหนังสือหรือบทความอย่างรวดเร็วนะคะ เพื่อสามารถกำหนดและทำความเข้าใจโครงเรื่องหรือเนื้อหาทั้งหมดของหนังสือได้ดังนี้นะคะ ก็คือหนึ่งเนี่ยเราจะสังเกตส่วนประกอบของเรื่อง เช่น ชื่อเรื่องคำนำสารบัญค่ะ สอง เราจะสังเกตหัวข้อใหญ่และหัวข้อรองค่ะ และต่อไปในส่วนที่สองนะคะ คือการอ่านจับใจความสำคัญค่ะ การอ่านจับใจความสำคัญนะคะ เป็นการอ่านงานเขียนอย่างละเอียดนะคะ เพื่อพิจารณาหาข้อเท็จจริงที่นำเสนอนะคะ รวมถึงทัศนะข้อคิดเห็น อารมณ์ น้ำเสียงของผู้เขียนนะคะ ที่มีต่อเรื่องนั้นนะคะ ผู้อ่านนะคะ สามารถพิจารณาข้อความสำคัญได้ดังนี้นะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ พิจารณาจากชื่อเรื่องนะคะ สองค่ะ พิจารณาจากเนื้อหาใจความสำคัญไปทีละย่อหน้านะคะ แล้วก็สามนะคะ พยายามพิจารณานะคะ ตัดรายละเอียดเป็นปลีกย่อยนะคะ สี่นะคะ เมื่ออ่านจบนะคะ ก็ควรที่จะทบทวนหรือตั้งคำถามนะคะ ถามตนเองว่าเรื่องที่เราอ่านเนี่ยเป็นอย่างไร ทำใคร ทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ ส่วนในแนวทางของการอ่านจับใจความนะคะ ก็จะต้องอ่านตั้งแต่องค์ประกอบ ตั้งแต่ชื่อเรื่อง ชื่อผู้แต่ง คำนำ สารบัญของเรื่องนะคะ และเราก็จะต้องอ่านเนื้อหาตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เพื่อพิจารณาเนื้อเรื่องว่าเป็นอย่างไรค่ะ แล้วก็สามนะคะ เราควรที่จะพิจารณาแต่ละย่อหน้านะคะ ว่าแต่ละย่อหน้านั้นเนี่ยมีใจความสำคัญอย่างไรบ้าง มีใจความสำคัญหรือไม่อย่างไรนะคะ สี่ค่ะ ตั้งคำถามค่ะ ตั้งคำถามว่าในเรื่องเนี่ยใครเขาทำทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่นะคะ และเมื่อเราตั้งคำถามแต่ละคำถามเสร็จแล้วและได้คำตอบเหล่านั้นมานะคะ ก็ควรที่จะเรียบเรียงด้วยสำนวนภาษาของเรานั่นเองนะคะ หรือการนำเอาใจความสำคัญนั้นนะคะ มาเขียนใหม่ค่ะ ต่อไปนะคะในส่วนของตำแหน่งของใจความสำคัญค่ะ ตำแหน่งของใจความสำคัญนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ต้นย่อหน้า กลางย่อหน้า ท้ายย่อหน้า หรือไม่มีใจความสำคัญนะคะ ในส่วนไหนที่ไม่มีความใจความสำคัญนะคะ เราก็สามารถสรุปเองได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ นักเรียนไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ
แนวทางการอ่านจับใจความสำคัญ จากเรื่อง นกมีหู หนูมีปีก ค้างคาวเป็นสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืน มันสามารถบินผาดโผนไปมาได้ในที่มืด มันไม่ได้ใช้สายตาในการมอง แต่มันมีคุณสมบัติพิเศษ คือสามารถส่งเสียงและรับเสียงที่สะท้อนกลับได้ มันจึงมีหูตั้งสูง และมีแผ่นหนังพิเศษช่วยในการรับเสียง โดยค้างคาวจะส่งเสียงร้องออกมา เรียกว่าคลื่นเสียงอุลตราโซนิก คลื่นเสียงนี้เมื่อไปกระทบกับสิ่งกีดขวางด้านหน้าจะสะท้อนกลับ ทำให้มันรู้ว่ามีสิ่งกีดขวางอยู่ด้านหน้า มันจะบินหลบหลีกได้ แม้แต่สายโทรศัพท์ที่ระโยงระยางเป็นเส้นเล็กๆ คลื่นเสียงก็จะไปกระทบ แล้วสะท้อนกลับไปยังหูของมันได้ นี่นะคะก็จะเป็นตัวอย่างของเรื่องนกมีหูหนูมีปีกนะคะ การอ่านจับใจความสำคัญนะคะ เราก็จะต้องมีการตั้งคำถามก่อนค่ะ ตั้งคำถามว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรนะคะ ใครนะคะก็คือค้างคาวนะคะ ค้างคาวทำอะไรคะ ก็คือออกหากินแล้วก็บินผาดโผนนะคะ ที่ไหนนะคะ ก็ในเรื่องนี้นะคะ ก็ไม่บอกว่าที่ไหนนะคะ เมื่อไรนะคะ ก็คือตอนกลางคืนหรือเวลากลางคืนนะคะ อย่างไรก็คือมันใช้การส่งเสียงและรับเสียงสะท้อนกลับนะคะ เพื่อหลบหลีกสิ่งกีดขวางต่างๆนะคะ ดังนั้นเมื่อเราตั้งคำถามเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ใจความสำคัญของเรื่องออกมาค่ะ ใจความสำคัญของเรื่องนกมีหูหนูมีปีกนะคะ ก็จะมีใจความว่า ค้างคาวจะออกหากินในตอนกลางคืน และสามารถบินผาดโผนได้ เพราะมันใช้การส่งเสียงและรับเสียงสะท้อนกลับ เพื่อหลบหลีกสิ่งกีดขวาง จะเห็นได้ว่านะคะ หากเราอ่านเรื่องใดนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีการตั้งคำถามนะคะ ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไรนะคะ เราก็จะได้ใจความสำคัญของเรื่องนั้นๆออกมาค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะจากการชมคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการอ่านจับใจความ นักเรียนเข้าใจกันไหมคะ ถ้าหากนักเรียนยังไม่เข้าใจนะคะ ครูก็อยากจะฝากให้นักเรียนนะคะ ไปอ่านทบทวนบทเรียนเพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ยิ่งเราอ่านเยอะเนี่ยก็ยิ่งทำให้เราเข้าใจและก็มีความรู้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ครูก็อยากจะฝากงานให้นักเรียนนะคะ ไปอ่านทบทวนความรู้นะคะในหน่วยที่สองเกี่ยวกับการอ่านจับใจความนะคะ ในหนังสือหลักภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษานะคะ ในหน้าที่ สิบเก้า นะคะ แล้วก็มีงานอีกหนึ่งชิ้นให้นักเรียนทำคือ สรุปความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการอ่านจับใจความนะคะ ลงในสมุดวิชาภาษาไทยค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ขีดเส้นหน้าและลงวันที่แบบเต็มให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ก่อนจะส่งครูนะคะ นักเรียนก็ช่วยกันตรวจทานนะคะ ความถูกต้องนะคะ ก่อนที่จะส่งมานะคะ ช่องทางการส่งของเราก็ยังเหมือนเดิมค่ะ สามารถส่งมาได้ทาง ไลน์ส่วนตัวของครู หรือว่าจะเป็นไลน์กลุ่มวิชาภาษาไทยของพวกเรานะคะ ก็สามารถส่งมาได้นะคะ ตามที่นักเรียนสะดวกเลยค่ะ ช่องทางไหนที่นักเรียนสะดวกก็สามารถส่งมาได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะต้องขอขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท อักษร ดอท คอม นะคะ ที่ให้นำสไลด์สวยๆนะคะ มาสอนนักเรียนในครั้งนี้นะคะ และก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนด้วยนะคะ ที่อยู่กับครูจนจบคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ